จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจูดี้พาลุยนะจ้าพี่น้องเมื่อนี้ป้ากับป้าให้มือบ่ายพี่น้อง พอบ้านเพิ่นมาเห็นเห็ดเผิ่งนกยูงจ้ากำลังงามพี่น้อง สองดอก งาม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  พากันเข้าป่ายามมื้อแลงพี่น้อง อุ้ยปุ่นเถอะดอกนึงเถอะปุ่น ปุ่นปุ่น หมานยามมื้อแลงพี่น้อง อุ้ยคือดอกงามปุ่นดอกไง โอ้หมานยามมื้อแลงอีหลีพี่น้องหมานยามมื้อแลงอีหลี
อยู่ในที่สูง
หาดอกฟอกกระตาบนตัวนี้ นั่นระบะ ย่างมาบักโดนบักดีพี่น้องว่าก็เห็นเห็นละโงก ดอกน้อยน้อยพี่น้อง แม่นบ่ล่ะเถอะแม่น เห็นละโงกน้อย <laughs> เอ้ยเนาะจิ๋ว เล็กจิ๋ว
ฝนแรง
อืมคอยสะสมไป ออกก็ออกผู้เดียวอีหลีที่พี่น้องก็ฝนน่ะ พัฒนาไปใจเนี่ย ไปตามต่อจ้ะพี่น้อง นี่ละโงกก็มีหม่องละดอกพี่น้อง ว่ามีไปหลายกว่านั้น โอ้ยว่ามันฝนน่ะหลดคือดอกแต่หักแต่ละเถอะ โอ้ก็จะได้พักแกงเลยไปพี่น้อง เฮ็ดปังเทียนกับพี่น้อง ดอกกำลังงาม เฮ็ดละโงกเหลืองพี่น้อง อยู่กับทางอีหลีนั่นแหละ <laughs> ดอกน้อยๆบางเนี่ย
มันแรงเนาะ
ดอกบางดอกเห็นด้วยพี่น้อง <laughs> โอเค เอ้ยเต็มกันได้แกงแล้วล่ะเถอะไป เห็ดเปิงข้ามพี่น้อง ตื้มไปทีละดอกสองดอก แล้วก็ได้แกง เห็ดดินจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยหน่อย เทละดอก เทละดอกเทละดอกโอ้ยก็ดอกงามติละ ไป ดอกงามนี่เนาะ จ้าพี่น้องอย่าย่างโดนแล้วล่ะจ้า หาตันได้กับผมมีพี่น้องก็สิได้แกงแรงย้อนอยู่จ้า เขาก็สิสรุปคลิปนะจ้ะพี่น้อง ได้แกงย้อนอยู่ ยิ้มย้อนอยู่จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไปแค่นี้นะจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จูดี้พาลุยนี่ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ